สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มไลค์ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ถ้าใครยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ อพอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกสองอันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ อพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนปั้มไลค์ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ Facebook บริการแนะนำนะครับ kmm-th นะครับ ราคาถูกทำงานรวดเร็วนะครับ ให้ทุกคนเลือกอันนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอันแรกนี้เลยนะครับ ถูกใจโพสต์ Facebook นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ สามเจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ทุกคนเอาลิงก์โพสต์ที่ทุกคนต้องการจะปั๊มมาใส่นะครับ วิธีการนะครับ ให้ไปที่เฟซของเรานะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการจะปั๊มนะครับ อาจจะผมจะยกตัวอย่างเป็นโพสต์นี้นะครับ ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ เมื่องั้นเดี๋ยวยอดไม่ขึ้นนะครับ อ่ะก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำสามสิบนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสัก หนึ่งร้อยให้ดูนะครับ หนึ่งร้อยก็อยู่ที่ สี่บาทกว่าๆเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่าพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับ กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับในช่วงรอดำเนินการนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโต ต่างประเทศนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินกันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube นะครับ TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเลื่อนดูข้างล่างกันได้นะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ และอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ส่วนใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราขึ้นยังนะครับ อ่ะตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดไลค์ขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดไลค์ที่เราสั่งซื้อไปก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน สี่ถึงห้า นาทีนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ขึ้นไวมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั้มไลค์ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ